จุดหมายอยู่ไม่ไกล พวกเราต้องก้าวไป ไปให้ถึง จุดแห่งความฝัน ด้วยแรงบันดาล
เหมือนพอไม่ได้เก่งกว่าใครเลยค่ะ แต่ว่าพอแค่ไม่หยุด พอไปของพอ พอไปต่อเรื่อยๆ พอไม่ ไม่หยุดไม่เลิก ถามว่าท้อไหมก็ท้อ แต่ว่า พอแค่ แค่ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ ทำรอ ทำไม่ได้ก็ทำใหม่ รอจนกว่ามันจะได้
ที่เรารอ มาสิมาไปด้วยกัน Lawn Tennis สมาคม เราคือผู้ร่วมสร้างความ
แม่ชอบค่ะ แม่ให้เล่นค่ะ แต่ตอนนี้แม่ก็เสียไปแล้ว แต่ก็ทำตามฝันของแม่ให้เป็นจริงค่ะ ภูมิใจที่สุดก็เป็นรายการเยาวชนเพื่อความชนะเลิศแห่งประเทศไทยค่ะ ก็ได้ถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพค่ะ
การแข่งขันเทนนิสเพื่อความชนะเลิศแห่งประเทศไทย เป็นรายการเทนนิสที่เต็มไปด้วยเกียรติประวัติ และเก่าแก่ที่สุดของเมืองไทย โดยในปีนี้เข้าสู่ครั้งที่ แปดสิบ ซึ่งเป็นการกลับมาจัดแข่งขันอีกครั้ง หลังจากที่เว้นช่วงไปนาน ห้า ปี จึงทำให้นักเทนนิสต่างเฝ้ารอที่จะเข้าร่วมชิงชัย ในรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศ เช่นเดียวกับในรายของพราว ชมภู่ทิพย์ จันดาเขต นักหวดสาวไทยวัย ยี่สิบสี่ ปี มืออันดับ หกร้อยหกสิบหก ของโลก ที่มีความทรงจำและความผูกพันกับการแข่งขันรายการนี้ จากการที่เจ้าตัวเคยผิดหวัง จากการเข้าชิงประเภทหญิงเดี่ยวมา สอง ครั้ง สอง ครา ในการแข่งขันครั้งที่ เจ็ดสิบแปด และ เจ็ดสิบเก้า
ครั้ง
เข้าชิงสองปีติดเลยค่ะ
ในครั้งที่
ครั้งจำครั้งไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าประมาณห้าปีที่แล้วค่ะ
เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าแหละที่พี่ครั้งนั้นพี่
ใช่ ค่ะ
เป็นไงบ้างสองครั้งนั้นมาถึงครั้งนี้
สองครั้งนั้นจริงๆก็ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ แต่ว่าพอมาครั้งนี้แล้ว ตื่นเต้นกว่าเดิมอีก <laughs> เพราะว่าพอรอมาห้าปีแล้วค่ะ เพราะว่าพอ ก่อนที่แม่เขาจะเสีย แม่เขาบอกว่า แม่อยากเห็นพอได้แชมป์รายการนี้ รายการชิงแชมป์ประเทศไทยใหญ่ค่ะ
เวลาผ่านไปเกือบ ห้า ปี ชมภู่ทิพย์ได้โอกาสกลับมาแข่งขันรายการนี้อีกครั้ง หลังจากที่รับบทเป็นเพียงแค่นางรอง จากการเข้าชิงสองครั้งหลัง จนในที่สุด ความพยายามครั้งที่สามก็มาสำลิดผล เมื่อในรอบชิงชนะเลิศ เธอสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะอัญชิสาฉันทะ นักหวดดาวรุ่งรุ่นน้องไปได้แบบสุดมัน สองต่อหนึ่ง เซต พร้อมกับคว้าแชมป์หญิงเดี่ยวมาครองสมใจ
ขอขอบคุณที่รายการ
อีกครั้งนะคะ เพราะว่าเป็นรายการที่ ติดอยู่ในใจของมาโดยตลอด ก่อนที่แม่พอจะเสีย แม่พอบอกว่าแม่พออยากให้อยากเห็นเขาได้แชมป์รายการนี้ แล้วพ่อก็ดีใจมากที่วันนี้เขาได้พูดแล้วว่า ว่าเขาทำได้
แต่หากย้อนไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครอบครัวจันดาเขตได้สูญเสียครั้งสำคัญ หลังต้องเสียคุณแม่กุลนิพัฒน์ ซึ่งจากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ โดยก่อนที่คุณแม่จะเสีย ได้เคยบอกไว้ว่าอยากเห็นลูกสาวคว้าแชมป์รายการเพื่อความชนะเลิศแห่งประเทศไทย ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ว่าชมพู่ทิพย์จะลงแข่งขันรายการใดๆ และแม้ว่าจะคว้าแชมป์ได้ก็ตาม แต่เธอยังคงรู้สึกว่ามีอะไรติดอยู่ในใจตลอดเวลา จนมาถึงวันนี้ วันที่เธอสามารถคว้าแชมป์รายการเพื่อความชนะเลิศแห่งประเทศไทย ทำให้รู้สึกปลดล็อก และรู้สึกดีใจที่ทำตามสัญญาใจที่ให้ไว้กับคุณแม่สำเร็จ
บอกคุณแม่ได้วันนี้อยากจะบอกอะไรไหม
ค่ะก็คำเดียวเลยค่ะบอกว่า พอทำได้แล้วอะค่ะ ทำได้ตามที่ ที่แม่อยากเห็น
แล้วเมื่อกี้ที่พาบอกว่า เหมือนกับว่าจะได้แบบก้าวต่อไปตอนนี้มองเห็นอะไรบ้าง
ก็ตอนนี้พาวก็เล่นอาชีพอยู่ค่ะก็รอว่า เอ่อสถานการณ์จะดีขึ้นก็ ก็รอที่จะ ออกแข่งต่างประเทศค่ะ
ขณะเดียวกันชมพู่ทิพย์ยังเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความอดทนและพยายามทำหน้าที่ของตัวเอง จนได้มาซึ่งผลลัพธ์ที่หวังไว้
นำพระดำรัสเทิดไทยไว้ นำชัย Lawn Tennis ไทยสู่ดวงดาว